อ้าวครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยตัวอย่างอวตารอัศนีและธุลีดิน เป็นตัวอย่างที่สองนะครับ บอกเลยก็คุยสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็เป็นความรู้สึกหลังดูอะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ เรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างนี้แค่เพิ่มเติมเอ่อความชัดเจนต่อยอดมาจากตัวอย่างแรก แต่ว่าก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างตัวสไปเดอร์เนี่ยชัดเจนแล้วว่าสไปเดอร์เนี่ยต้องโดนอะไรแล้ว เออเหมือนกำลังจะตาย แต่ว่าอ่าโดนชุบชีวิตอ่าด้วยพลังของเอวาอะไรก็ว่าไป จนกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์นะครับเย็ดเข้เป็น mutant ซะงั้น เออแล้วก็มีเชื่อมสัมพันธ์เออมีผมกลายเป็นเชื่อมสัมพันธ์ได้นะ ก็แน่นอนฟันธงแล้วแหละว่าสไปเดอร์แม่งต้องเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วก็เชื่อมสัมพันธ์กับเอ่อสิ่งมีชีวิตบนดาวแพนโดราได้อะไรอย่างนี้นะครับ เออเป็นมนุษย์ลูกครึ่งนะเท่ดีนะ สร้างสรรค์ดีนะครับ แน่นอนว่าภาคนี้เผ่าวาลีของเราเนี่ยน่าจะ move on จากการแบบไม่สู้รบสงบศึกอะไรประมาณนี้แล้ว ผมว่ามันน่าจะเออเริ่มสู้เริ่มตอบโต้กลับได้แล้วนะครับ ส่วนผู้พันไม้เนี่ยดูทรงน่าจะไม่รอดเผ่าไฟนะ เดินตามแจ็คซัลลี่มาติดๆนะครับ ไปอยู่กับพวกชาวนาวีซะแล้ว แล้วก็มาไล่เก็บแจ็คซัลลี่ ไม่รู้มันแค้นอะไรขนาดนั้นเนาะไล่ตามไม่หยุดเลยนะครับ และเนทิลีนะครับทาตัวเองเป็นสีแดง อาจจะเข้าไปสืบเรื่องราวของเผ่าไฟก็ได้นะ เพราะไอ้เผ่าไฟเนี่ยมันจะไม่นับถือเอวาแล้วนะครับ แน่นอนนะมันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างอ่ะเออลูกโดนจับตัวไปมั่งแหละ เผลอๆแม่งไม่พ้นเรื่องลูกหรอก ส่วนที่ผมว้าวที่สุดน่าจะเป็นฉากแอคชั่นนะครับ แม่งดูอลังการมากนะ และอีกอย่างโทรุก็มาแล้วนะครับ พระเอกเนี่ยก็ได้ขี่โทรุมักโตอีกแล้ว พระเอกได้กลับมาแล้วนะครับ แม่งไม่ใช่หนีอย่างเดียวเหมือนภาคที่แล้ว เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ พระเอกมันเป็นแบบเลือดสายนักรบอยู่แล้วนะ มันต้องซัดกันอย่างนี้แหละ แต่ถ้าภาคนี้มังกรโทรุตายเนี่ยคือแบบโหคงเศร้าน่าดูเลยนะ แต่เขาบอกแล้วแหละว่ามันจะถึงภาคห้า ผมว่ายังไงก็ต้องรอดแล้วนะ แม่งพระเอกอุตส่าห์เอาโทรุมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ต้องเดือดในเดือดนะครับ มีทั้งศึกในน้ำศึกบนอากาศนะครับ ไม่รู้ว่าศึกบนดินเนี่ยจะมีหรือเปล่า แต่น่าจะน้ำกับอากาศแค่นั้นแหละ แต่เป็นศึกใหญ่มากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคู่หัวหน้าของเผ่าไฟแล้วก็เนทิลีเนี่ย ใครจะชนะนะต้องไปดูกันนะครับ ส่วนตัวภาคนี้ผมว่าแม่งไม่มีใครตายสักคนเชื่อดิ แล้วฉากสุดท้ายยังไงก็ต้องพึ่งพลังของเอวานะครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่ชนะ แค่สู้กับทหารอย่างเดียวยังโหเหนื่อยเลย นี่ทหารร่วมมือกับชาวเผ่านาวีอีกนะ ผมว่าปมของผู้พันไม้กับสไปเดอร์เนี่ย ไม่รู้แม่งยังไงยังไงกลัวเขาอาจจะแบบหักหลังตอนท้ายก็ได้นะ สมมุติถ้าเจคซัลลี่มันฆ่าผู้พันไม้อีกอะ แล้วสไปเดอร์มันจะโกรธป่าวะแม่งจะแบบเอาคืนป่าวะ เออ ขนาดตอนภาคสองเนี่ยสไปเดอร์ยังใจอ่อนช่วยชีวิตผู้พันไม้เลยนะ เออ ต้องรอดูนะครับ คู่นี้คือแบบดึงดราม่าได้ดีนะ ส่วนตัวผมให้คะแนนตัวอย่างนี้ไปสี่เต็มห้าเลยนะ เพราะว่าโทรุมักโตกลับมาแล้วนะครับ โอ้โห คือผมชอบมากอะมันเท่ดี สุดๆนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็เม้นพูดคุยกันได้นะ